นิทานโบราณคดี ทรงนิพนธ์โดยสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ พณท่านจอมพลป.พิบูลสงคราม โปรดให้พิมพ์เป็นอนุสรณ์ในงานพระราชทานเพลิงพระศพ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ณ เมรุวัดเทพศิรินทราวาส เมื่อวันที่ 11 มีนาคม พ.ศ. 2487 เรียบเรียงใหม่และให้เสียงโดยทีมงานสาระธรรม สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง พบกันอีกครั้งกับนิทานโบราณคดีนะคะ วันนี้ขอเสนอนิทานที่ 4 ห้ามไม่ให้เจ้าไปเมืองสุพรรณ เชิญรับฟังได้เลยค่ะ มีคติโบราณถือกันมาว่าไม่ให้เจ้านายเสด็จไปที่สุพรรณบุรี แต่คตินี้มีมาตั้งแต่เมื่อใด และเพราะสาเหตุใด และหากไปแล้วจะมีผลอย่างไรนั้น ก็ยังหาหลักฐานมาอธิบายไม่ได้ มีเพียงคำอ้างไปต่างๆว่า เทวดาอารักษ์เมืองสุพรรณบุรีไม่ชอบเจ้าบ้าง หรือว่ามีสิ่งที่เป็นอัปมงคลที่เมืองสุพรรณบุรีเคยทำให้เจ้านายที่เสด็จไปเสียพระจริตไปบ้าง ในเมื่อมีคติว่าเอาไว้เช่นนั้น เจ้านายก็ไม่เสด็จไปเมืองสุพรรณ เพราะไม่อยากฝืนคติโบราณ อีกประการก็เกรงว่าพระเจ้าอยู่หัวจะไม่พระราชทานอนุญาตให้ไป ดังนั้นเพื่อให้คลายสงสัย สมเด็จท่านจึงคิดว่าต้องไขปริศนาดังกล่าว เมื่อพ.ศ. 2435 สมเด็จได้รับโปรดเกล้าให้เป็นเสนาบดีกระทรวงมหาดไทย และได้ออกไปตรวจตามหัวเมืองทางฝ่ายเหนือ ตั้งแต่กรุงศรีอยุธยาขึ้นไปถึงเมืองพิษณุโลก สวรรคโลก สุโขทัย เมืองตาก แล้วกลับลงมาที่เมืองกำแพงเพชร แล้วไปที่เมืองนครสวรรค์ จากนั้นก็ล่องมาที่เมืองอ่างทอง จึงหยุดพักเสีย2 วัน แล้วพระองค์จึงรับสั่งให้เจ้าเมืองกรมการหาม้ามาเป็นพาหนะ และหาคนหาบสิ่งของเพื่อเดินทางบกไปที่เมืองสุพรรณบุรี ขณะนั้นพระยาอินทรวิชิต เถียน เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง ท่านรับราชการเป็นมหาดเล็กในรัชกาลที่ 4 และเคยอุ้มสมเด็จมาตั้งแต่เล็ก จึงมีความสนิทสนมกันมากกว่าขุนนางอื่น แต่กระนั้นก็ดูเหมือนว่าท่านจะไม่เต็มใจให้เสด็จไปที่เมืองสุพรรณเท่าใดนัก อ้างว่าหนทางไกลไม่มีที่พักแรม เส้นทางเป็นทุ่ง มีแต่โคลน เกรงว่าจะเดินทางลำบาก แต่สมเด็จก็ตรัสว่าท่านเดินทางไปหลายแห่ง เห็นว่าจะทนได้ และรับสั่งให้เตรียมเรือไปคอยรับที่เมืองสุพรรณบุรี พวกที่เมืองสุพรรณนั้นก็ทราบแล้วว่าจะเสด็จไป หากเปลี่ยนใจเสียก็จะอายเขา ท่านผู้ว่าจึงไม่ว่าอะไรต่อ แต่หลังจากนั้นแกได้ไปหาพระยาวรพุทธิโภไคย ซึ่งเป็นข้าราชการที่ตามเสด็จ โดยเข้าใจว่าสมเด็จไม่ทรงทราบเรื่องคติโบราณที่ห้ามไปเมืองสุพรรณ จึงขอให้พระยาวรพุทธิโภไคยไปทูลห้ามปราม เมื่อไปเข้าเฝ้า สมเด็จจึงรับสั่งให้กลับไปถามพระยาอ่างทอง ถึงสาเหตุที่ไม่ให้ไปที่เมืองสุพรรณ จึงได้คำตอบว่า เพราะเทพาอารักษ์หลักเมืองสุพรรณไม่ชอบเจ้านาย หากเสด็จจะเกิดอันตราย พระองค์จึงเข้าพระทัยว่า ด้วยเพราะพระยาอ่างทองมีความภักดี ไม่อยากให้เกิดอันตรายจึงห้ามไว้ พระองค์จึงรับสั่งให้พระยาวรพุทธิโภไคยไปชี้แจงแก่พระยาอ่างทองว่า การที่เทวดาจะมีฤทธิเดช จะให้ร้ายหรือดีแก่ผู้อื่น ก็ต้องสร้างบารมีมาแต่ปางก่อน ผลบุญจึงส่งให้มาเป็นเทวดาอารักษ์ และการสร้างบารมีนี้ต้องประกอบด้วยศีลธรรมอันดีด้วย ดังนั้น พระองค์เห็นว่าเทวดาอารักษ์หลักเมืองสุพรรณบุรีนั้น ก็ต้องอยู่ในศีลธรรมอันดีด้วย หากรู้ว่าพระองค์เสด็จไปเพื่อทำนุบำรุงบ้านเมือง ให้ราษฎรอยู่เย็นเป็นสุขแล้ว เทวดานั้นก็น่าจะอนุโมทนาและยินดี ก็ไม่เห็นว่าจะน่าวิตกกังวล พระยาอ่างทองจนด้วยเหตุผลของสมเด็จในกรม จึงไม่ขัดขวาง พระองค์ออกจากเมืองอ่างทองตอนเช้า แล้วลงเรือข้ามลำน้ำน้อย แล้วขี่ม้าต่อไป ระหว่างทางนั้นเป็นทุ่ง ช่วงนั้นเป็นต้นฤดูแล้ง ดังนั้นดินพอแห้งพอที่ม้าควบไปได้ บางแห่งยังแห้งไม่สนิท จึงต้องใช้วิธีขี่สะบัดย่าง ช่วงที่เป็นโคลนต้องให้ม้าลุยน้ำไป มองเห็นมีหมู่บ้านราษฎรเป็นระยะไปจนใกล้เขตเมืองสุพรรณบุรี จึงเป็นป่า และพบที่ว่างบริเวณหนึ่ง เขาเรียกว่า ย่านสาวร้องไห้ ชื่อนี้เคยได้ยินเขาเรียกอยู่หลายแห่ง มีความหมายเดียวกัน เมื่อฤดูแล้งน้ำแห้งผาก คนเดินทางหาน้ำกินไม่ได้ พระองค์ทรงม้าแต่เช้าจนสายจึงรู้สึกหิว มองหาคนหาบอาหารก็ยังมาไม่ทัน ชาวบ้านเตรียมสำรับกับข้าวเรียงไว้หน้าบ้าน เมื่อเปิดดูสำรับ เห็นเป็นข้าวแดง ซึ่งเป็นข้าวใหม่ และปลาแห้งของปีนั้น พระองค์จึงหยุดพักทานข้าวที่ชาวบ้านถวาย ชาวบ้านเห็นพระองค์เอร็ดอร่อยก็ดีใจ ทานกันอิ่มแล้ว พระองค์จึงวางเงินเป็นรางวัลให้ทุกสำรับ เรื่องการเลี้ยงข้าวปลาอาหารให้นักเดินทางของชาวบ้านนี้ สมเด็จในกรมได้เล่าไว้เพิ่มเติมว่า ส่วนมากชาวหัวเมืองไม่ว่าที่ไหน ถ้าหากมีแขกไปถึงบ้าน มักจะเลี้ยงอาหารด้วยความเมตตาอารี ไม่คิดเรียกค่าตอบแทนอย่างใด ซึ่งเป็นธรรมชาติของคนไทย แม้พวกฝรั่งเองก็ยังเคยได้เล่าให้ฟัง และชื่นชมเป็นเสียงเดียวกันหมด แม้สมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่ 5 เมื่อครั้งเสด็จประพาสต้น ในเวลาเย็นวันหนึ่ง ส่งเรือไปทางคลองดำเนินสะดวก ไปถึงบ้านชาวไร่ เจ้าของบ้านเป็นผู้หญิงกำลังตั้งสำรับเพื่อทานกับลูกหลาน เมื่อเห็นพระพุทธเจ้าหลวงก็เข้าใจว่าเป็นข้าราชการตามเสด็จ จึงชวนให้ทานอาหารด้วยกัน พระพุทธเจ้าหลวงเห็นสนุกจึงทรงรับเชิญ แล้วชวนพวกตามเสด็จทานด้วย ขณะกำลังเสวยนั้น ลูกชายเจ้าของบ้านก็มานั่งมองพระองค์ แล้วออกปากว่า เหมือนนัก แล้วก็ว่า แน่แล้ว ทันใดนั้น เขาก็คุกเข่าก้มลงกราบ พวกข้าราชการถามไปว่า ที่ว่าเหมือนนั้นเหมือนอะไร เขาก็ตอบว่า เหมือนรูปเจ้าชีวิตที่เขาตั้งไว้ตามเครื่องบูชา จึงได้หากันทั้งวงอาหารนั้น เจ้าของบ้านจึงได้รับพระราชทานเงินตอบแทนมากกว่าค่าอาหารหลายเท่านัก สมเด็จในกรมก็ทำเช่นเดียวกัน เพราะเห็นว่าควรตอบแทนอย่างใดอย่างหนึ่งแก่ผู้มีน้ำใจเหมือนกัน ส่วนที่พักของคนเดินทางนั้น เนื่องจากในเมืองไทยมีวัดอยู่ทุกแห่ง คนเดินทางจึงหวังจะได้พักแรมที่วัดใดวัดหนึ่ง พระสงฆ์ก็มีเมตตายินดีต้อนรับให้พักที่วัดได้เหมือนกันทุกแห่ง การเดินทางในเมืองไทยจึงมีความสะดวก เมื่อพ้นทุ่งนาเมืองอ่างทอง ผ่านสาวร้องไห้แล้ว ก็ออกมายังท้องทุ่งนาใน แขวงเมืองสุพรรณบุรี เมื่อใกล้ชานเมืองก็เห็นต้นตาลที่ป่าใหญ่ คล้ายที่เมืองเพชรบุรี จึงนึกถึงนิทานที่เคยได้ฟัง คราวที่ตามเสด็จ สมัยยังเป็นมหาดเล็ก ที่เขากล่าวว่า เมืองสุพรรณมีต้นตาลน้อยกว่าเมืองเพชรบุรีต้นเดียว ซึ่งนิทานเล่าว่า ชาวสุพรรณบุรี2คนไปที่เมืองเพชรบุรี วันหนึ่งเพื่อนชาวเมืองเพชรหลายคนชวนไปกินเหล้าที่โรงสุรา เมื่อเริ่มเมาแล้วก็คุยอวดกันไปตามประสาคนเมา คนเมืองเพชรคนหนึ่งอวดว่า เมืองไหนก็ไม่มีต้นตาลมากเหมือนเมืองเพชรบุรี คนสุพรรณบุรีก็แย้งว่าที่เมืองสุพรรณบุรีมีมากกว่า ชาวเมืองเพชรก็เคืองว่า เมืองอื่นที่ใหญ่กว่าสุพรรณยังมีต้นตาลน้อยกว่าเพชรบุรีเลย เมืองสุพรรณนั้นเล็กกว่า จะมีมากกว่าเมืองเพชรบุรีได้อย่างไร เถียงจนเกิดโทสะเกือบจะชกกัน คนสุพรรณเห็นพวกเมืองเพชรเยอะกว่าจึงได้ยอม แล้วบอกว่า เอาเถิด ต้นตาลเมืองสุพรรณมีน้อยกว่าเมืองเพชรต้นหนึ่ง ชาวเมืองเพชรชนะแล้วก็พอใจ จึงดีกันเป็นอย่างเดิม การเดินทางไปสุพรรณนั้นเป็นทางไกล ลำบากสมที่พระยาอ่างทองว่าไว้ จนเกือบพลบค่ำจึงไปถึงที่พักที่สุพรรณบุรี เมื่อไปถึงก็ทราบเรื่องแปลกประหลาด คือพวกกรมการเมืองที่คอยรับ มีแต่พระชัยราชรักษา ปลัด เป็นหัวหน้า แต่ไม่เห็นพระยาสุนทรสงครามซึ่งเป็นเจ้าเมือง จึงตรัสถามพระปลัดว่า พระยาสุพรรณไม่สบายอยู่หรือ เขาจึงทูลว่าเข้าไปกรุงเทพเมื่อ 2-3 วันก่อน ก็ยิ่งประหลาดใจ เพราะสมเด็จซึ่งเป็นเสนาบดีไปตรวจราชการครั้งแรกนั้น เจ้าเมืองก็ควรคอยรับ เช่นเมืองอื่นที่ได้ไป แล้วเหตุใดพระยาสุพรรณจึงหลบหน้าเช่นนั้น พระยาสุพรรณคนนี้ก็ไม่ได้มีเหตุที่รังเกียจกันอย่างใด วันหลังจึงทราบว่ามีราษฎรมาร้องกล่าวโทษกับพระยาสุพรรณหลายกลุ่ม ว่ากดขี่ให้เดือดร้อนในเรื่องต่างๆ ทราบเช่นนั้นจึงเข้าใจว่า เหตุใดจึงไม่กล้าอยู่สู้หน้าพระองค์ เพราะทราบว่าราษฎรจะทูลฟ้อง และตัวจะต้องถูกออกจากตำแหน่ง จนได้รับความอัปยศ จึงได้หลบเข้ากรุงเทพ สมเด็จจึงมีรับสั่งปลดพระยาสุพรรณออกจากตำแหน่งเจ้าเมือง และจะหาเจ้าเมืองคนใหม่มาดูแลเมืองสุพรรณบุรีต่อไป ระหว่างที่สมเด็จพักที่เมืองสุพรรณบุรี ได้แวะไปที่วัดมหาธาตุและวัดป่าเลไล สระน้ำสงราชาภิเษก และทำพลีกรรมที่ศาลเทพารักษ์หลักเมือง ซึ่งขณะนั้นเป็นศาลไม้ สภาพเก่ามาก มีเทวรูปพระวิษณุแบบโบราณจำหลักศิลาอยู่2 องค์ พระองค์จึงชักชวนชาวเมืองสุพรรณช่วยกันสร้างศาลใหม่แบบก่ออิฐถือปูน และทำเขื่อนเป็นชานรอบศาล เหล่าพ่อค้าคนจีนก็ช่วยบริจาคทรัพย์ และการดูแลรักษาด้วย และเข้าใจว่าเริ่มมีเฮียกงประจำศาลตั้งแต่นั้นมา เมืองสุพรรณบุรีนี้แปลกกว่าเมืองอื่นอย่างหนึ่ง คือมีศาลเจ้ามากกว่าที่ไหน ตรงจวนเจ้าเมืองนั้น มีศาลรายรอบถึง4ศาล เข้าใจว่าชาวสุพรรณบุรีคงจะกลัวเจ้าผีนี้มาแต่ช้านาน เจ้าผีนี้ต่างกับเทพารักษ์ คือเทพารักษ์เป็นเทวดาที่มาอยู่ประจำ เพื่อรักษาที่ใดแห่งหนึ่ง ให้อยู่เย็นเป็นสุข แต่เจ้าผีนั้นเป็นคนที่เสียชีวิตไปแล้ว ผลกรรมทำให้ล่องลอยไม่สามารถไปเกิดได้ หากผีนี้ไม่ชอบใจใคร อาจจะทำให้เดือดร้อนรำคาญได้ คนจึงพากันกลัวผี หากที่ใดเชื่อว่ามีผีสิงอยู่ ก็ต้องพากันไปเอาใจผี เช่นปลูกศาลให้ผีอยู่ แล้วเรียกว่าเจ้า เพื่อมิให้ผีมาเบียดเบียน ดังนั้นการที่กล่าวว่าเทพารักษ์หลักเมืองสุพรรณร้าย อาจเพราะชาวสุพรรณเอาคติผีไปปนกับเทพารักษ์ก็เป็นได้ เมืองสุพรรณบุรีนี้มีน่าสนใจอีกอย่าง คือเป็นเมืองที่เกี่ยวกับนิทานเรื่องขุนช้างขุนแผนที่คนชอบกันแพร่หลาย เพราะชื่อตำบลและวัดต่างๆในนิทานนั้น ก็มีอยู่ให้เห็นจนทุกวันนี้ ใครชอบเรื่องขุนช้างขุนแผน เมื่อไปถึงเมืองสุพรรณก็น่าจะสนุกทีเดียว หลังจากที่สมเด็จในกรมได้เดินทางไปเมืองสุพรรณบุรีในครั้งนั้นแล้ว เจ้านายอื่นก็เริ่มเสด็จไปเที่ยวเมืองสุพรรณกัน คราวหนึ่งสมเด็จได้กราบทูลเชิญพระพุทธเจ้าหลวงเสด็จประพาสเมืองสุพรรณ ก่อนหน้าเสด็จประพาส สมเด็จนายกรมได้เดินทางไปตรวจเส้นทางและที่ประทับ แล้วคอยรับเสด็จที่อำเภอสองพี่น้อง วันที่ไปถึงนั้นค่ำแล้ว สัก 21 นาฬิกา ได้ยินเสียงปืนหนึ่งนัด จึงสั่งกรมการให้บอกชาวบ้านว่า เมื่อพระเจ้าอยู่หัวเสด็จ อย่าให้ยิงปืน ไม่ทันไรก็ได้ยินเสียงปืนอีก 2-3 นัด ดูผิดสังเกต จึงรับสั่งให้กรมการไปตรวจดูว่ามีการปล้นหรือไม่ เมื่อกรมการกลับมาได้รายงานว่าชาวบ้านยิงปืนเพราะเป็นจันทรคราส เมื่อแหงนขึ้นไปก็เห็นเป็นเช่นนั้นจริง สักครู่เสียงปืนก็เงียบไป คงเพราะกรมการเมืองและตำรวจ ได้ไปห้ามชาวบ้านไว้ คนไทยมีความเชื่อมาแต่โบราณว่า เมื่อราหูอมจันทร์ ก็จะทำเสียงดัง หวังให้ราหูนั้นตกใจแล้วปล่อยพระจันทร์ออกมา เมื่อเห็นดวงจันทร์พ้นเงามืดไป ก็เข้าใจว่า ราหูได้คายพระจันทร์แล้ว สมเด็จได้เล่าว่า เมื่อเป็นเด็กนั้นอยู่ในพระบรมมหาราชวัง เคยช่วยเขาตีขัน ช่วยพระจันทร์เป็นที่สนุกอย่างยิ่ง และเขาบอกว่า แม้ไม่มีอะไรจะนำมาตี ก็ใช้ดีดเล็บมือให้มีเสียงก็ใช้ได้แล้ว ส่วนในอินเดียนั้นถือคติต่างออกไป คือในเวลาที่มีจันทรคราส หากใครลงน้ำดำหัวแล้วจะเป็นสิริมงคลมาก พวกพราหมณ์ก็พาคตินั้นเข้ามาในเมืองไทยเหมือนกัน จึงเคยมีประเพณีที่พระเจ้าแผ่นดินสรงมุรธาภิเษก ในช่วงเวลาจันทรคราส และเลิกไปเมื่อรัชกาลที่ 5 ตั้งแต่สมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงเสด็จประพาสเมืองสุพรรณบุรีแล้ว ก็ไม่มีใครพูดถึงคติ ที่ห้ามเจ้านายเสด็จไปเมืองสุพรรณอีกเลย พบกับนิทานโบราณคดีในคลิปหน้า กับช่องสาระธรรมนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟัง สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ